สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูอายในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ของเราวันนี้นะคะ จะเป็นการเก็บคะแนน EP ที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งการเก็บคะแนน EP ที่ 2 นี้ยังอยู่ในเรื่องทศนิยมค่ะ แต่วันนี้นะคะ การเก็บคะแนนในเรื่องทศนิยมของเราจะเป็นการเก็บคะแนนเรื่องการคูณทศนิยม และการหารทศนิยมนั่นเองค่ะ นักเรียนยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย ดังนั้นเราไปดูแบบทดสอบกันเลยนะคะ แบบทดสอบของครูอายมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ โดยที่ให้นักเรียนเลือกคำตอบหรือเป็นช้อยมีอยู่ 5 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 จะเป็นช้อยนักเรียนสามารถที่จะทำลงในกระดาษ หรือลงในสมุดก็ได้นะคะ ดังนั้นข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ของครูอายนี้ ให้นักเรียนเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้องที่สุดตามที่โจทย์เขาถามมานั่นเองนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 ค่ะ 0.4 คูณ 0.8 เท่ากับข้อใด ดังนั้นนักเรียนลองไปทดในกระดาษ ทำการคูณทศนิยมกันออกมา ตรงกับช้อยข้อไหนให้นักเรียนเขียนได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนก็อาจจะเขียนข้อที่ 1 แล้วสมมุตินะคะว่าข้อที่ถูกต้องคืององู นักเรียนก็เลือกได้เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งข้ององูนี้นะคะ เป็นการสมมุตินะดังนั้นเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ 2.5 คูณ 3.6 เท่ากับเท่าใด ดังนั้นนักเรียนก็เลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดตามคำตอบของโจทย์ข้อนี้ได้เลยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะนักเรียน และข้อที่ 4 ค่ะ ถ้านักเรียนจดโจทย์ไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถหยุดวิดีโอเพื่อลอกโจทย์ในการที่แสดงวิธีคิดหรือแสดงวิธีการหาคำตอบนั่นเองเนาะ ข้อที่ 4 นะคะ 3.2 คูณ 0.45 มีผลคูณเท่ากับข้อใด ข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนลองคิดดูซิว่าในแต่ละช้อยคำตอบผลคูณของแต่ละช้อยเนี่ยเท่ากับโจทย์คือช้อยไหนนั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อใดมีผลคูณมากที่สุด แสดงว่านักเรียนก็จะต้องเลือกช้อยที่ถูกต้องที่สุดโดยการที่นักเรียนคูณช้อยแต่ละช้อยดูซิว่าช้อยไหนกอไก่ขอไข่ขอควายหรืององูเนี่ยค่ะ มีคำตอบที่มากที่สุดนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ของครูอายจะเป็นการเลือกตอบนะคะ ดังนั้นเลือกตอบคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ข้อต่อไปค่ะก็คือข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 นะคะ จะเป็นการที่ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาผลหารนั่นเองนะคะ โดยการเป็น หารทศนิยมนั่นเองเนาะ ซึ่งข้อที่ 6 ข้อที่ 7 และข้อที่ 8 จะเป็นการหารทศนิยมกับจำนวนนับนั่นเองนะคะ และข้อที่ 9 และข้อที่ 10 จะเป็นการหารจำนวนนับกับจำนวนนับที่ คำตอบของมันจะเป็นทศนิยมนั่นเอง ดังนั้นนักเรียนขาข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 ให้นักเรียนแสดงวิธีการหารพร้อมทั้งตอบตอบมาให้ครูอายด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เก็บคะแนนนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อ อยากให้นักเรียน ทำส่งภายใน วันพฤหัสนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งวันพฤหัสนี้ครูอายจะทำคลิปเฉลย คลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นการเก็บคะแนน EP ที่ 2 จะทำคลิปเฉลย EP ที่ 2 นี้นะคะ จะได้ทราบกันว่านักเรียนได้คะแนนกันทั้งหมดกี่คะแนนนั่นเอง ดังนั้นขอให้นักเรียนส่ง แบบทดสอบนี้หรือส่งการเก็บคะแนนนี้ภายในวันพฤหัสนี้นะคะ นักเรียนไม่ยากเลยยังไง ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งที่รายการบ้าน ส่งรายการบ้านคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ